ครับนี่เป็น พันธุ์ยอดดำนะครับ มาดู การไหลของมันนะครับ ไหลใช้ได้อยู่นะครับ ยอดดำ แต่ว่า ปัญหาก็คือ คอยหลังไปมันก็หยุดไหลแล้วนะมันไหลไม่ค่อยนานครับ เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่ง แถวนี้มีอยู่สองต้นนะครับทั้งสวนมีประมาณยี่สิบต้น ลงมานะครับ นี่ครับ ไหลดีครับไหลตามมีดเลย เดี๋ยวมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ต้น สองห้าหนึ่งนะครับ ต้นนิดเดียว นี่ก็ต้นนิดเดียว สองห้าหนึ่ง นี่ดูสองห้าหนึ่งนะครับ เปิดกลางวันครับเมื่อคืนฝนตก น้ำยางดูถ้าจะข้นหน่อยนะครับสอง ห้าหนึ่งต้นนี้ โอเคอีกสองต้นจะถึง ไอ้ ยอดดำครับเดี๋ยวผมสต็อปไว้ก่อน นี่ครับ ยอดดำ ยางที่ชาวสวนยาง ร่ำลือถึงกิตติศัพท์ของมันนะครับ ยางพันนี้นะครับ รู้สึกว่า สกยไม่รับรองนะครับ เท่าที่เคยอ่านเจอในคอมเมนต์นะครับผมไม่สามารถ confirm ได้เพราะว่าผมอ่านเจอมาอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่ง เปลือกนิ่มนะครับ กรีดนิดๆแตะนิดๆก็ ออกแล้วครับ เปลือกบาง ครับ อย่าไปสนเลยครับเปลือกหนาเปลือกบาง เรากรีดให้บางก็พอนะครับอย่าให้เข้าแกน บอกคนอื่นได้ครับผมก็เข้าเหมือนกันเพราะไม่ใช่เทพ โอเคครับนี่ครับ ไหลไม่เกินสามสิบนาทีแล้วครับ เดี๋ยวก็หยุด นี่ ต้นใหญ่นะครับ ต้น สมบูรณ์ครับต้นนี้ กรีดได้ห้าปี นี่ สามมีดนะครับ เข้ามีดที่สี่ เข้ามีดที่สี่ หน้ายางก็ กว้างอยู่นะครับ อ่าแล้วก็ ยางไม่ค่อยมีน้ำหนักนะครับ นี่ขนาดใช้จุลินทรีย์แล้วนะครับ ถ้าไม่ใช้จะยิ่งกว่านี้อีก เวลาคนนี่เป็นฟองฟอดขึ้นมาเลย ถ้าไม่ใช้ เปอร์เซ็นต์ยางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สู้ยาง อ่าหกร้อยกับสองห้าหนึ่งไม่ได้ ครับอันนี้เฉพาะในสวนที่ผมกรีดอยู่นี้นะครับ แต่สวนเจ้าอื่นผมไม่ทราบก็ต้องขออภัยด้วยครับ ถ้าข้อมูลตรงนี้ผิดพลาด ครับ สวัสดีครับ